สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SHOPGENIX ผ่านระบบ iOS หรือว่า I-Phone นั่นเอง คลิกเข้าไปเลยที่ App Store จากนั้นนะคะกดค้นหาที่มุมขวาล่างตรงแว่นขยายตรงนี้ แล้วก็ search คำว่า SHOPGENIX ได้เลยค่ะทุกคน search ตรงตัวแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรก แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยที่ SHOPGENIX ค่ะ พอคลิกเข้ามาเราก็มาดูหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้กันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็กดรับได้เลยค่ะทุกคน พอกดรับแล้วนะจ๊ะเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยติดตั้ง เราก็กดคำว่าติดตั้งได้เลย ขั้นตอนนี้เราก็รอเขาเนี่ยดาวน์โหลดลงเครื่องของเราสักครู่หนึ่งนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าเปิดจ้า ตรงนี้นะคะ SHOPGENIX เขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ในส่วนของกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ให้เราตลอดเวลาให้เรากดคำว่าอนุญาต จากนั้นเด้งขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดคำว่าอนุญาตอีกครั้งหนึ่งเพราะขั้นตอนนี้คือ SHOPGENIX เนี่ยเขาจะเชื่อมระบบกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ให้เราช้อปปิ้งได้อย่างหลากหลาย จากนั้นกดเข้าสู่ระบบค่ะ และเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็ password ของเราที่เราเนี่ยได้มีการลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้ว แค่นี้เราก็ช้อปปิ้งได้เลย